ครับสวัสดีครับชื่อช่างโอ๊ตนะครับ เป็นช่างสไตลิสต์ที่นี่นะครับ อายุการร่วมงานที่นี่3ปีครับ โอ๊ตคิดว่าเริ่มจากการ รักในงานบริการนะครับแล้วก็อย่างตัวโอ๊ตเองนะครับโอ๊ตเริ่มจากการเป็นน้องเด็กสระไดร์อย่างเงี้ยครับเราจะได้รู้พื้นฐานทุกอย่างเกี่ยวกับการไดผมการสระผมวันหนึ่งเราเป็นช่างอย่างเงี้ยครับเราจะได้บอกน้องๆได้ครับ โอ๊ตคิดว่าทรงผมมีอิทธิพลต่อใบหน้านะครับอย่างเช่นตัวเองนะครับบางวันเซ็ตผมไม่เซ็ตผมเนี้ยครับลุคจะต่างกันเลยครับ ครับที่เลือกมาทำงานร้านนี้นะครับก่อนอื่นเลยโอ๊ตเป็นลูกค้าที่นี่ครับ เมื่อก่อนนี้แล้วก็ติดตามพี่แจ็คครับก็เลยได้เข้ามารู้ว่า องค์กร น่ารักครับแล้วก็เป็นกันเองเหมือนครอบครัวอยู่กันเหมือนครอบครัวครับก็เลยมาสมัครทำงานที่นี่ครับ ครับ อยากฝากบอกว่าคือต้องมีงานต้องมีใจรักในงานบริการนะครับใส่ใจดูแลลูกค้าเหมือนคนในครอบครัวเราอย่างเงี้ยครับ